หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันและการพากย์บรรยายสุดมันแบบนี้ กดติดตามไว้เลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคุณผู้ชมครับฤดูกาล 2024-2025 เข้าสู่ matchday ที่ 35 แล้วครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่เบรนท์ฟอร์ดคุณผู้ชมครับ รังเหย้าที่ Gtech Community Stadium นะครับ เบรนท์ฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้ ผ่านตัวเกม EA FC 25 และทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุก รับหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายและตั้งใจส่งมอบความสุขให้กับทางคุณผู้ชมทุกท่านครับ ในส่วนของนัดนี้ครับแข่งขันจริงในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ แข่งขันเวลา 20 นาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยคุณผู้ชมติดตามรับชมทีมรักทีมชอบได้เต็มที่เลยคุณผู้ชมครับเอาในส่วนของการจำลองการแข่งขันในนัดนี้ครับยินดีต้อนรับแฟนเบรนท์ฟอร์ดกับระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คเฟคเคนครับแนวรับมีทางอาเยอร์คอลลินส์พินน็อกเลวิสพอตเตอร์ครับแดนกลางมีทางนอกาดเยนเซนแดมสการ์ดนะครับมีทางเชดเอมบูโมและแดนหน้ามีทางโยเน่วิสตาคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเอนเดโอนาน่าครับแนวรับโยโรแม็กควายเดลิกครับแดนกลางมีมาสรวีครับอูกาเต้บรูโน่ชอครับแดนหน้ามีฮอยลุนเมาและมาแล้วครับอามัดดิโลคุณผู้ชมครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงในนัดนี้กำลังใจสุดสำคัญเพียงแค่คุณผู้ชมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยคุณผู้ชมจะไม่พลาดความสนุกความมันกับที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกตัวนี้เกมเริ่มคุณผู้ชมครับทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในชุดสีน้ำเงินกรมท่าครับเป็นฝ่ายเขียวบอลก่อนครับบุกจากขวามาซ้ายนะครับ ส่วนทางเจ้าบ้านครับเบรนท์ฟอร์ดมาในชุดสีขาวสลับกับสีแดงเป็นฝ่ายตั้งรับในตอนนี้บุกจากซ้ายมาขวานะครับเอาละครับ 90 นาทีหลังจากนี้ในตัวเกมจะเป็นอย่างไรไปรับชมและสนุกกันครับคุณผู้ชมครับ อูกาเต้ครับเก็บบอลได้ ย้อนขึ้นหลังมาที่เลนี่โยโร ขวาของทางมาสรวี ดึงจังหวะมาแล้วดูครับยังมีม้วนโดนสะกิดแต่เอาแล้วครับสปีดมาดื้อๆแล้วบอลออกหลังเลยครับโอ้โห เรียนคุณผู้ชมนะครับใน นัดนี้แอดมินเนี่ยบันทึกเทปตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 นั่นหมายความว่าก่อนที่คู่นี้จะเจอกันเนี่ยเดี๋ยวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องมีคิวไปดวลนัดแรกนะครับในศึก ยูโรปาลีกกับทางแอตเลติกบิลเบาคุณผู้ชมครับผลการแข่งขันนัดนั้นจะเป็นอย่างไรขอให้กำลังใจกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแอตเลติกบิลเบานะครับมาอัปเดต ผลการแข่งขันในตรงนี้ก็ได้แต่ตรงนี้มาดูตรงนี้ก่อนเอ็มโบโมโอ้โหดูครับสวนขวามาเลยครับ มาจอฝั่งขวาแล้วซัดซ้ายของเอ็มโบโมโอเป็นเจ้าบ้านครับได้ซัดได้เฮก่อนเลยครับที่ G-Tech Community Stadium ครับ โอ้โหแผงรับตรงนี้เจาะทะลุทะลวงมาแล้วดูครับกดซ้ายตรงนี้หนีมือทางเดลนาน่าเลยครับ 1-0 ของทางเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปก่อนเลยครับโอ้โหจากจังหวะตัดหลังครับแทงทะลุช่องมาแล้วซัดตรงนี้ โอ้โห 1-0 ครับ สะใจเลยครับสำหรับทางโทมัสแฟรงค์ครับคุณผู้ชมครับผู้จัดการทีมของทางโอเบรนท์ฟอร์ดในช่วงเวลานี้เลยคุณผู้ชมครับ เอาละครับไม่ถึง10นาทีผ่าน กลายเป็นทางฝั่งยูไนเต็ดครับ ไล่ตาม 1-0 ครับคุณผู้ชม นัดนี้ก็คาดหวังว่าทั้งมาไทเดลิกนะครับรวมทั้งกับอามัดดิโร่นะครับจะกลับมาในนัดนี้เอาเดี๋ยวดูครับแข่งขันจริงจะเป็นอย่างไรครับ บอลพลิกตรงนี้ครับวิซ่า ตักโด่งขวาขึ้นมา เอมโบโมครับ พาทัวฝั่งขวาดึงจังหวะแล้วป้อนบอลกลับมาที่วิซ่าย้อนใหม่แดมสการ์ดคืนมาที่วิซ่าครับ ตบบอลกลับเข้ามาแล้วตรงนี้เชดมิซัดโอ้โหโอนาน่าลอยตัวไปเซฟแล้วมาอีกทีนึงตวัดตรงนี้แม็กควายครับบล็อกไว้ก่อนเลยครับโอ้โหดูครับ มาเอมโบโม โอ้สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับโอ้ยูไนเต็ดโอ้หลากหลายเหลือเกินครับแล้วดูครับ ซัดประตูแรกไม่พอครับโหมาลุ้นกับจังหวะเปิดฟรีคิกตรงนี้ด้วย ดูครับ บอลมีโยนเข้ามาครับจังหวะ สกัดได้ของเลนี่โอโร่ครับให้มามาสรี บอลไทยมาทางฝั่งอามาดิโลเอาเลยครับมาเลยครับผู้เล่นที่โอ้แฟนบอลยูไนเต็ดโอ้คิดถึงเหลือเกินเลยครับมาที่บรูโน่เลยครับบอลย้อนมาลูกชอดีดมาใหม่ราสุดหอยลุนโอ้โหจะพลิกมาข้างหน้าตรงนี้โดนโฉกบอลไปครับ จังหวะที่ลูกชอมงกลับมาที่อูกาเต้ อามัดเดียโลย้อนขึ้นหลังมาใหม่ครับพลิกได้แล้วเอาละครับกลับมาบทบาทเกมรุกเยอะเลยแล้วตรงนี้ฮอยลุ่นโอ้โห คอซัดยังไม่ผ่านทางมาร์คเฟเคนครับ โอ้19 นาทีผ่านยูไนเต็ดเริ่มตอบโต้ได้บ้างเหมือนกันครับ แดมสการ์ด มีแปรยัดขวาเจาะโอ้โหเจาะตรงนี้แล้วครับเอโบโมตัดเข้ามาย้อนหลังวิซ่าแต่ตรงนี้ยังได้อยู่โอ้โหโอนาน่าเข้ามาเซฟได้ครับ โอ้โหแผงหลังยูไนเต็ดวันนี้โอ้โหโดนเจาะหลายจังหวะเลยครับแต่ตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับ โอนาน่ามาช่วยได้ครับโอ้โห เซฟจังหวะสำคัญไว้ครับยังไล่เพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้น โอ้ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดอันดับตารางคะแนนตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 11 ครับ 46 แต้มครับ ส่วนยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 14 มี 39 แต้มครับคุณผู้ชม แต่ตรงนี้บรูโน่ตบบอลย้อนกลับเข้ามาที่ราสมุสฮอยลุน สายที่เติมครับเมสันเมาส์วันนี้ได้รับโอกาสนะครับยืนเป็นกองกลางตัวรุก แต่จังหวะจ่ายของลูกชอครับล้นออกข้างไป เลวิสพอตเตอร์ครับเล่นกับไทโบโม บอลฝากเข้ามาตรงกลางแดมสการ์ด จิ้มมาครับเชด โดนกวาดตรงนี้แหมสองคนไม่ไหวเลยครับบรูโน่ถ่ายบอลขึ้นมาที่ทางมาสเว อามาดเดียโรครับจิ้มมา เมสันเมาส์ สลัดอาการบาดเจ็บได้แล้วฮอยลุนตรงนี้ครับบอลแปะย้อนคืนมาอามัดมีกดโอ้โห ดูครับว่าแฟนบอลเบรนท์ฟอร์ดที่อยู่ด้านหลังลุกฮือเลยครับ โอ้โหดูจังหวะส่องซ้ายไกลๆตรงนี้ครับโอ้โหหนีมือทางเฟคเคนไปแล้วครับแต่บอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ โอ้นี่คือความสามารถที่แฟนยูไนเต็ดโอ้คิดถึงเลยครับสำหรับอามัดเดียโลครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดของทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับคุณผู้ชมครับพวกเขาชนะ 2 นัดครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็โอ้โหฟอร์มเด่นเลยครับเปิดบ้านเอาชนะทางไบรตันมา 4-2 ครับนั้นมีเอมโบโมเหมา 2 วิซ่า 1 แล้วก็นอกาดครับมาซัดปิดท้ายช่วงนาทีที่ 90 บวก 5 นาทีนะครับเอาแต่นี้บอลเจาะอีกแล้วครับแม่เจาะทางฝั่งเดลิกครับแล้วตรงนี้วิซ่าแม่จะจ่ายยัดตรงนี้เอาแล้วบอลย้อนหลังกลับเข้ามาใหม่วิซ่าอีกทีนึงโอ้โหดูครับไปจ่ายบอลกันไม่ละเอียดตรงหน้าบ้านของตัวเองครับ โอ้เกือบโดนไปแล้วครับยูไนเต็ด โอ้ส่วนฝั่งยูไนเต็ดนะครับถ้ายังไม่นับรวมนัดที่จะเจอกับทางแอตเลติกบิลเบานะครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ2นัดแล้วก็แพ้2ครับซึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งไปเสมอกับทางบอร์นมัธครับไปแบ่งแต้มมา1เท่าครับโดยฮอยลุนมาซัดช่วงท้ายเกมแต่ตรงนี้อีกทีนึงโอ้โห ว่าทะลวงมาของทางวิซ่าครับ โอ้โหหาช่องเจาะแต่วันนี้โอนาน่าเหนียวหนึบเลยครับ ยังไล่ตามเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ โอ้โหแล้วยังเป็นบอลของทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดครับ โอ้กับนัดที่ โอ้ผ่านมานี่โอ้ถล่มในบ้านของตัวเองที่ G-Tech Stadium 4 ประตูครับยังมั่นใจต่อเนื่องครับแต่ยูไนเต็ดตรงนี้ ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับบรูโน่ มีไขว้มาเอาเลยครับเมสันเมาส์1-3ครับตบบอลเข้ามาข้างในฮอยลุนให้มาบรูโน่ตวัดย้อนมาครับอามัดเอาเลยครับมีช่องโดนแซะโดยพินนอกครับโอ้โห ยังหาโอกาสยิงไม่ได้ครับจากจังหวะเมื่อสักครู่ เรามาเป็นแผงแล้วครับทางเบรนท์ฟอร์ด เอมโบโมตัดเข้ามาวิซ่า speed ตรงนี้จะหนีแม็กควายมาขวางก่อนโอ้โหเกือบไปครับยูไนเต็ด ข่าวยูไนเต็ดล่าสุดนี้ก็ยังมีความสนใจในตัวของทางวิกตอร์เกียวเคเรสคุณผู้ชมครับกับศูนย์หน้าที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ โอ้เดี๋ยวดูครับว่า ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์หรือฤดูกาลหน้าร้อนตรงนี้จะเป็นอย่างไรครับโอ้ตอนนี้ที่ข่าวมีแน่ๆคือทางมาเตอุสคุนย่าครับก็เป็นกองกลางตัวรุกด้วยนะครับแต่ตรงนี้ดูครับฮอยลุนขอซัดเลยครับโอ้โหดูครับว่า โอ้ยดูครับ ยูไนเต็ดก็ต้องการโอ้ศูนย์หน้าที่มีความเฉียบคมมาช่วยทางลาซุฮอยลุนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับเอาแต่ตรงนี้ครับ ท้ายครึ่งแรกครับ บอลจี้เข้ามา ตบกันเข้ามาแดมสการ์ดให้มาตัวนี้ทางเชดมีกดปั่นโอ้โหดูครับหักข้อตัวนี้แต่โอนาน่า โอ้ยังช่วยยูไนเต็ดไว้ได้หลายจังหวะครับตัวนี้วางบอล ออกบอลยาวแต่ โอ้เป็นจังหวะบอลทุ่มของยูไนเต็ดครับทดเวลา2 นาทีตรงนี้ ไม่ถึง1 นาทีแต่โอ้ลูกชอไปรีบทุ่มครับ ว่ากลับมาเป็นบอลของทางเบรนท์ฟอร์ดของบอลใหม่ครับแดมสการ์ดยัดมาข้างหน้าวิซ่าพลิกได้เลยครับ บอลไหลมาตรงนี้แดมสการ์ด ให้มาที่เอมโบโมตัดหลังเอาแล้วครับขวาของแดมสการ์ดแหวกหนีกดตรงนี้โอ้โหโอนาน่า โอ้โหวันนี้ เซฟกระจุยเซฟกระจายเลยครับ โอ้แต่ครึ่งแรกยังไม่จบครับ เบรนท์ฟอร์ดบทต่อครับ มีขยับเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวดูครับว่าเอมโบโมจะเล่นแบบไหนครับเล่นสั้นเล่นยาว ที่ผ่านมาก็เน้นบอมเข้าไปข้างในครับเดี๋ยวดูตรงนี้ครับเลือกเล่นสั้นบ้าง แดมสการ์ด ตรงกลางเอาละครับเชดมีซัดตรงนี้ติดบล็อกแล้วฉลบสุดท้ายเข้ามือทางโอนาน่าแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหยูไนเต็ด ยังไล่ตามเพียงแค่ลูกเดียวครับแล้ววันนี้ไบรอันเอมโบโมครับโดดเด่นจริงๆครับทั้งการสร้างสรรค์เกมรุกรวมทั้งการซัดประตูครับตรงนี้เบรนท์ฟอร์ด1ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับ 1-0 ที่เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำโดยเอมโบโมครับ เดี๋ยวดูครับ 45 นาทีหลังจากนี้รูเบนอโมริมจะแก้เกมสู้กับทางโทมัสแฟรงค์เป็นอย่างไร ลุยกันต่อครับ สายที่ถ่ายบอลมาครับลูกชออยู่ที่บรูโน่ เฟอร์นันเดส บรูโน่ขวางสนามมาที่มัสรวีครับ บรูโน่เก็บบอลได้เล่นกับอูกาเต้ครับ โอ้เน้นการครองบอลสู้แล้วครับฮอยลุนตรงนี้พลิกได้ลองกดดูโอ้โหตาข่ายไหวด้านข้างครับ ยังไม่ตรงกรอบ เอาละครับเริ่มมาเน้นการบุกเจาะโอ้สู้เข้าใส่แล้วครับตรงนี้ทาง เยนเซ่น โอ้ถูกถอดออกครับ เป็นทางยาเนลลงมาครับ ในการแข่งขันจริงเนี่ยทางวิทาลียาเนลเนี่ยยังมีปัญหาการบาดเจ็บที่เท้าอยู่นะครับรวมทั้งทางโจสดาซิลวาครับฟาบิโอคาวันโยรวมทั้งอารอนฮิกกี้ครับแล้วก็อีกอร์ทาเตียโก้คุณผู้ชมครับอันนี้ยัง ไม่ ผ่านความฟิตนะครับโอ้โหก็เอาเป็นกำลังใจให้เหล่าผู้เล่นที่บาดเจ็บกำลังฟื้นฟูของทางเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ เอาแต่ตรงนี้ยูไนเต็ดลุยต่อครับบรูโน่ เฟร์นันเดสให้มาที่อูกาเต้ แปะซ้ายมาบรูโน่ครับ ไหลตรงนี้เมสันเมาจี้เข้ามาในกรอบจี้ตรงนี้ดึงจังหวะบังม้วนกลับมาใหม่ครับบรูโน่ถึงอาหมัดซัดโอ้โหดูครับ โอ้ยังเป็นเซฟของเฟลเคนอยู่ โอ้ส่วนทางยูไนเต็ดเนี่ยปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนี่ก็ยังมีทางไอเดนเฮเว่นนะครับที่อยู่ในช่วงระหว่างการฟื้นฟูนะครับแล้วเดียโกดาโลนี่เจ็บบริเวณน่องคุณผู้ชมครับโจโฉเซ็กซี่เจ็บบริเวณต้นขาครับลิซานโดมาร์ติเนสก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับเอาแต่ตรงนี้อัดอีกทีนึง โอ้โหแล้วยังไงครับอูกาเต้ โอ้ย้อนมา โอ้จะว่าไปยูไนเต็ดนี่เจ็บเยอะนะครับนี่ยังไม่รวมกับทางโทบี้คอยเลียร์อีกครับ โอ้แดนกลางมิดฟิลด์ดาวรุ่งตรงนี้ครับคุณผู้ชม เอาขอให้อาการบาดเจ็บของเหล่านักเตะทั้งสองทีมก็กลับมาฟิตสมบูรณ์เร็วๆครับเอาตรงนี้แม็กควายดันสูงแล้วครับ โอ้แล้วไม่ลงด้วยครับ เอาเลยครับอโมริมมีแท็กติกแบบไหนครับแต่แน่ๆแม็กควายเอาถอยแล้วครับถอยแล้ว เอาแต่ไม่ถอยนะเดินยังดันอยู่นะนั่นน่ะ เอาเลยครับหมากแบบไหนครับตรงนี้ลูกชอ เนี่ยครับแม็กควายเติมเข้ามาแล้วแทงตรงนี้โอ้โหดูครับโอ้โหแทงอย่างกันควินเดอร์บอยเลยครับมาใหม่เมสันเมาส์ต่อส้นมาบรูโน่ย้อนมาอูกาเต้ยัดมาฮอยลุนตอกส้นตรงนี้ยังติดอยู่ครับโดนแซะอีกทีนึงยาเนลเอาคืนไปได้ครับ เอาละครับทางเชดครับ บอลฝากเข้ามาตรงกลางยัดมาใหม่ครับวิซ่า ดึงบอลย้อนมาขอหลงสองไกลโอ้โหน่าเห็นมาแต่ไกลครับรับไว้เข้าซองครับ จบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับยังมีอีกหลากหลายคู่ให้คุณผู้ชมได้สนุกมามันกับช่องของเราครับยังมีทางบิ๊กแมตช์เชลซีดวลกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับ เพิ่งคว้าแชมป์สมัยที่ 20 มาหมาดๆก็ยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยครับเลยมีทางส่วนของทางบอร์นมัธอาร์เซนอลอีกคุณผู้ชมครับโอ้ดูครับเตรียมมันเตรียมสนุกกันโอ้เต็มที่ครับแมนซิตี้วูฟอีกล่ะคุณผู้ชมครับกดติดตามไว้เลยครับ ลุยกันต่อครับที่คู่ของเรา 70 นาทีผ่านครับ G-Tech Stadium ครับ มาลุยแดมสการ์ด ผาตัวซ้ายครับ ตัดหลังตรงนี้มาอูกาเต้มาฉกได้ มาซาราวี ดึงแล้วย้อนมาที่โยโร ดีดไม้ครับ โยโรป้ายเข้ามาตรงกลางที่มาไทเดลิก แฮร์รี่แม็กควาย โอ้โหดูจังหวะดึงตรงนี้ทำได้สวยเลยครับ โอ้แล้วเหมือนแม็กควาย มายืนเป็นมิดฟิลด์ด้วยนะครับน่ะ เอาเกมเดินหน้าต่อครับยูไนเต็ด เมสันเมาส์ครอบครองบอลแล้วถ่ายบอลมาฝั่งขวาที่อามาดเดียโล ดูครับ ออกลูกผิวใส่แล้วครับเมสันเมาส์ เหมือนเป็นตัวฟรีตัวอิสระในแดนบนเลยครับ อูกาเต้บรูโน่ไปยืนซ้ายคุณผู้ชมครับ อ้าวแม็กควาย เลาะมาเองครับ แฮร์รี่แม็กควาย ยูไนเต็ดต้องเร่งนะครับ อามาดเดียโล ดึงจังหวะแล้วมีพลิ้วต่อกลับมา อามาดตอกส้นใหม่มีปั่นโค้งเข้ามาแม่อาเยอสกัดทิ้งแล้วเอาออกไปอีกทีหนึ่งไกลๆครับ แล้วผลงาน5นัดล่าสุดของทางคู่นี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดสามารถชนะยูไนเต็ดได้1ครั้งคุณผู้ชมครับเสมอ1นะครับแล้วก็อีก3ครั้งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถชนะได้ครับโดยใน เลกแรกที่เจอกันบ้านยูไนเต็ดเนี่ยยูไนเต็ดสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-1 โดยกานาโชและฮอยลุนครับส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดก็จะเป็นทางพินน็อกคุณผู้ชมครับ แต่เดี๋ยวดูตรงนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดจะเอาคืนในบ้านของตัวเองหรือเปล่าครับยูไนเต็ดยังไม่ยอมครับอามัดย้อนคืนหลังมาแม่แต่จังหวะตรงนี้ บอล ออกข้างไปครับ แล้วดูเบรนท์ฟอร์ดดึงช้าเลยครับไม่เร่งแล้วครับ เยเนลครับยกโอ้โหข้ามทางอูกาเต้ได้สวยลาวิซ่าหันมองครับตักโด่งๆข้ามมาตรงนี้ลูกชอครับ ยืดคอไปมงไปสะบัดแล้วดูครับสาดยาวทิ้งไปก่อนเลย มาใหม่ดูดิ เยเนล ให้มาแดมสการ์ดลุยเองครับฝั่งขวาตบบอลเข้ามาวิซ่าตรงนี้เวียงขวาฮูฮูฉลับหรือเปล่าครับแต่หลุดออกนอกกรอบไปเลยครับ เอายูไนเต็ดต้องเปลี่ยนตัวครับถอดอูกาเต้ออกครับแล้วโอ้ใช้คาซิเมโร่เลยครับนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับมากประสบการณ์ครับแล้วยังมีทีเด็ดกับการจ่ายบอลจังหวะเดียวนะครับ โอ้แต่ต้องลุ้นตรงนี้ก่อนครับ ไม่ถึง5นาทีก่อนทดลาบาดเจ็บครับบอลมีโยนเข้ามาบอลตกตัวนี้พักอกโดยคอลลินส์แปะคืนมายัดคืนใหม่คอลลินส์พลิก ม้วนกลับมาตรงนี้ตรงกลางนอกาด ยังขึงบอลอยู่นอกาดให้มาวิซ่าบังเหลี่ยม แล้วแดมสการ์ดกดตรงนี้ฮูฮูยังเป็นเซฟโอนาน่าครับ โอ้โหดูครับกลายเป็นท้ายเกมลูกทีมของโทมัสแฟรงค์ได้ครองบอลเข้าใส่ยูไนเต็ดครับ โอ้แล้วโปรแกรมนัดถัดไปยูไนเต็ดเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับดวลกับทางแอตเลติกบิลเบานะครับ 9 พฤษภาคมในนัดที่ 2 ครับเอาขอให้ มีผลการแข่งขันที่ดีทั้งคู่ครับมาโอ้โหแต่ตรงนี้โอนาน่า โอ้โหดูครับถ้าไม่ได้โอนาน่าวันนี้ โอ้โหสกอร์จะไปเท่าไหร่ครับโอ้แต่วันนี้เข้าฝักเข้าฟอร์มเหลือเกินครับโอนาน่าครับ เอาบอลเล่นสั้นครับเอมโบโมมีครึ่งบอลผ่านปาดย้อนหลังมาพลิกตรงนี้คอลลินส์โอ้โหอัดตรงนี้เต็มเต็มเต็มลูกชอแล้วมงอีกทีนึง เอา จังหวะเคาะขวาอาหมัดทันไหมครับทันครับเอาเลยครับทดเวลา2นาทีตรงนี้กำลังจะครบยูไนเต็ดต้องเร่งแล้วครับอาหมัดยังไม่ปล่อยบอลครับแล้วจบเกมไปเลยโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดสามารถเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาคืนได้ครับโอ้โห เอาตัวนี้โทมัสแฟรงค์ โอ้คุมทัพในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงเอาชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงมันๆแบบนี้คุณผู้ชมครับกับการพากย์บรรยายสุดสนุกหากชื่นชอบกดติดตามไว้เลยครับขอบคุณคุณผู้ชมท่านครับสวัสดีครับ